สวัสดีครับ รายการ ลุงเพชรพากินวันนี้จะมากินร้านอาหาร ที่สุวรรณภูมินะครับ ศูนย์อาหาร Magic Food Point สนามบินสุวรรณภูมิชั้นหนึ่ง อาหารผู้โดยสารประตู8เนี่ย อาหารอร่อยราคาย่อมเยา
ขอความร่วมมือผู้โดยสารและผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ใช้แอลกอฮอล์เจลทำความสะอาดมืออย่างสม่ำเสมอ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้างในครับ มันคือขนมเค้กนะครับ ราคา 70 บาท 55 บาท ไม่แพงบลูเบอร์รี่ซีรีส์เค้ก 70 บาท เค้กวานิลานะครับ 55 บาท ขนม วันนี้ก็มารีวิวร้านอาหารที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีทั้งขนม มีทั้งไอติม มีทั้งร้านอาหารข้าว เกาเหลาหมูนะครับ 75 บาท ก๋วยจั๊บแม่บุญ ราคา 55 บาท และนี่มันมีเป็ดย่าง 70 บาท อันนี้กะเพราไก่ กะเพรากุ้ง 140 บาท นี่ข้าวขาหมูจุฬา ขาหมูบวกพะโล้ 60 บาท ก็สยามอิ่มอร่อย เนี่ยผัดไทยกุ้งสด พิเศษ 90 120นี่ส้มตำซีซ่าครับ ลาบหมูทอดก็ 70 บาท นี่ข้าวมันไก่ ฮกลี คอหมูย่าง 150เมจิกอร่อย นี่กระปุกกะเพรา ราคาไม่แพงราคา เนี่ยร้านลิตเติ้ลฮาลาฟู้ด ก็มี ข้าวมัสมั่นไก่ 60 บาท ข้าวแกงกะหรี่ 60 บาท ซุปไก่พิเศษ 35-50 สลัดแขก นะฮะ และข้าวหมกเนื้อ85 บาท ข้าวหมกปลา 80 บาท ข้าวหมกไก่พิเศษ 70 บาท เนี่ยดูน่าทาน
น้ำจิ้มไหนเนี่ย
พิมพ์ท้องใหญ่ค่ะ อันนี้ไม่ได้เอาลงค่ะ
เดี๋ยวผมเอา ข้าวมัสมั่นไก่นะครับ แล้วก็ซุปไก่ครับ
ทานนี่นะคะ
ทานเนี่ยครับ อันนี้ก็มารีวิวที่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาธรรมดาครับ นี่ครับ ซุปแกง นี่ครับมะพร้าวปั่นนมสด 60 บาท สั่งมะพร้าวนมสด สั่งมะพร้าวปั่นนมสดนะครับ 60 บาท นะราคาสนามบินสุวรรณภูมิไม่แพง ขอบคุณครับ นี่ครับ อาหารสนามบินครับ สวัสดีครับรายการลุงเพชรพากินนะครับ วันนี้มากินที่สนามบินนะครับสุวรรณภูมินะครับ ก็สั่งมัสมั่นไก่แล้วก็สั่งน้ำแล้วก็ มะพร้าวปั่นแล้วก็น้ำซุปไก่นะครับ ราคาไม่แพง เนี่ยเนื้อไก่ เนี่ย สำคัญเลย น้ำซุปนี่ใช้ได้นะเปรี้ยวๆ วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมา เลยภาพออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้ำมะพร้าวนี่หวาน หวานและหอมเลย สุดยอด วันนี้ภาพออกมาก็ ดูไม่ดี บกพร่องอะไรก็ขอโทษครับ ก็ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้ครับที่สุวรรณภูมินะครับ ร้านอาหารสุวรรณภูมิ ก็ FC ชอบก็กด Subscribe กดไลค์ นะครับ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับ ขอโทษนะครับ วันนี้ก็จบรีวิวเท่านี้ครับ ถ้า FC อยากให้ไปไหนก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ครับ ขอบคุณครับ